สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาพูดถึงมือถือ Redmi C11 เผยสเปคสุดแรงนะครับ เป็นชิปเซตของ Gaming Helio G30 หน้าจอขนาดใหญ่ 6.5 นิ้วเลย มาพร้อมกับแบตเตอรี่อึด 5,000 มิลลิแอมป์หลังจากก่อนหน้านี้นะครับ มีเบาะแส Redmi C11 ว่าเป็นสมาร์ทโฟนสเปคคุ้มราคาประหยัดรุ่นใหม่ที่ถูกเปิดเผยออกมาให้ทราบกัน ซึ่งสมาร์ทโฟนรุ่นนี้นะครับคาดว่าจะมาวางจำหน่ายที่ประเทศไทยด้วย หลังจากผ่านการรองรับกสทช เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งล่าสุดนะครับก็ได้ข้อมูลด้านสเปคจัดเต็มของ Redmi C11 ถูกเปิดเผยมา ในงานเปิดตัวเรียบร้อยนะครับข้อมูลดังกล่าวถูกเปิดเผยออกมาจากซูดานชู แหล่งข่าวจากเว็บไซต์เซเลลี่พร้อมกับจุดเด่นด้านการใช้ชิปเซตซีรีส์ gaming รุ่นใหม่นะครับของค่าย MediaTek Helio G35 โดยชิปรุ่นนี้นะครับคาดว่าจะใช้สถาปัตยกรรม CPU แบบ Cortex A76 และ GPU แบบ Mali G76 นะครับแล้วก็แรมให้มา2 จิกมาพร้อมกับหน่วยความจำ 32 จิกในส่วนของหน้าจอตัวนี้จะเป็นทรงหยดน้ำขนาดอยู่ที่ 6.5 นิ้ว มาพร้อมกับกล้องหลังคู่ความละเอียดอยู่ที่ 13 ล้านพิกเซล เป็นระบบเทคโนโลยี AI ด้วยมาพร้อมกับโหมดถ่ายภาพกลางคืน นอกจากนี้นะครับยังมาพร้อมกับจุดเด่นด้านแบตเตอรี่อีก 5,000 มิลลิแอมป์เลย แล้วก็ถาดใส่ซิมแบบ Triple Slot ด้วยสำหรับ Redmi C11 คาดว่าจะมีการเปิดตัววันที่ 30 มิถุนายนนี้นะครับ ซึ่งถ้าหากผมมีข้อมูลเพิ่มเติมอะไรเดี๋ยวผมจะรีบมาอัปเดตให้ทีนึงนะครับ และนี่ก็คือข่าวทั้งหมดจากผม ถ้าเพื่อนๆชอบก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากเลยครับ